จากกรณีของทนายตั้มนะที่ถูกทางพี่อ้อยจตุพรนะครับแฉ อี พี สอง ว่าเคยมีความคิดที่จะให้ลูกตัวเองเนี่ยมาเป็นลูกบุญธรรมบุตรบุญธรรมของ พี่อ้อยนะครับ
ครับ
อาจารย์เกตกุลช่วยนุ่มนะทนายความระดับอาจารย์นะระดับปรมาจารย์นะอาจารย์เกตกุลแต่ว่าไม่ดังเท่ากับพวกทนายพวกนี้ไง อาจารย์เกตกุลได้ส่งข้อความมาว่า บุตรบุญธรรมหรือว่าลูกบุญธรรมมีสิทธิ์รับมรดก จากคนที่รับเป็นลูกบุญธรรมเทียบเท่ากับเป็นลูกจริง
อ๋อ
มีสิทธิ์รับมรดกเลยนะ
เหรอ
ก็คือถ้าเกิด สมมุติคนรับคนรับเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยเป็นอะไรไปแล้ว เป็นอะไรไปกระทันหันเนี่ย และไม่ทันได้ทำพินัยกรรมเนี่ย ลูกบุญธรรมมีสิทธิ์มาเข้าคิวมีส่วนแบ่งเหมือนกับลูกจริงๆในมรดกของคนที่จากไป
อืม เหรอ
ขนาดนี้เลยนะเห็นไหม ทนายเขาทนายตั้มเขารู้ว่าเป็นทนายอ่ะ
อืมอืมอืม
เห็นไหมเขาก็ต้องรู้ <laughs> ขอบคุณอาจารย์เกียรติกุลนะแจ้งให้ทราบท่านผู้ชมฮะ
ขอบคุณมากนะฮะ โอ้โหผมละภาวนาว่า เออถ้าไม่ใช่ทนายตั้มต้องออกมาตอบโต้นะ
ใช่ใช่
คือความรู้สึกของคนเป็นพ่อด้วยกันเนี่ยนะมันมันน่าอายนะ
ลูกนะความรู้สึกของลูกนะ
ใช่
ใช่ไหม
ความรู้สึกของลูกแล้วคนเป็นพ่อเฮ้ย คุณก็ ทำการทำงานดีนะมีความรู้ด้านกฎหมายคือเป็นคนที่มีปัญญาเลี้ยงลูกได้
เออ
แต่อยู่ๆจะไปบอกให้คนหนึ่งแบบเออรับลูกผมไว้เป็นลูกบุญธรรมหน่อยเพียงเพราะคนคนนั้นเนี่ยรวย
เออ เออ
โอ้โหซึ่งกฎหมายที่อาจารย์เกียรติกุลบอกเนี่ยผมว่าทนายตั้มก็ต้องรู้
รู้
ใช่ไหม
รู้อยู่แล้วแหละ ตอนนี้สังคมเขามองคุณเป็นอย่างนี้ไง คุณจะไม่ชี้แจงหน่อยเหรอใช่ไหมฮะ
เออชี้แจงเถอะ
เออทุกวันนี้จุดยืนในสังคมคุณก็แคบลงนะ
อืม
เออคุณจะแคบลงนะ ตอนไหนกับคุณควรจะแคร์ความรู้สึกของ
อืม
สมาชิกในครอบครัวคุณน่ะ นะก็ติดตามกันนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมก็เน้นกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางคุณหมอสุริโชคต่างวิวัฒน์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะฮะ ก็บอกว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างองุ่นชายมัสแคท อีกครั้ง ในทุกจุดที่เครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือว่าไทยแพนเก็บตัวอย่างไปก่อนหน้านี้เพื่อตรวจหาสารตกค้างอันตรายตามที่มีการนำเสนอ แล้ว เลขาอย.ก็บอกว่าการเปิดเผยของไทยแพนที่พบสารตกค้างในองุ่นชัยมัสแคท เป็นข้อมูลจริงแต่ค่าที่พบไม่เกินมาตรฐานความปลอดภัยในการบริโภคหรือไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี พี เอ็ม ผู้บริโภคสามารถล้างออกได้ และที่มีการเปิดเผยว่าพบตัวอย่างบางชนิดที่มีสารเคมีอันตรายคลอไพริฟอสซึ่งประเทศไทยระงับการใช้ไปแล้วนั้นต้องตรวจซ้ำอย่างละเอียด คาดว่าจะรู้ผลการสุ่มตรวจภายในสัปดาห์นี้นะ
อืม
ส่วนข้อกังวลสารตกค้างจะซึมอยู่ในเนื้อเยื่อผลไม้ ทางคุณหมอสุรโชคเนี่ยบอกว่าการซึมของสารก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของสารนั้นๆไม่ใช่ทุกชนิดจะซึมเข้าไปนะฮะจะซึมเข้าต้นไม้ได้เช่นซึมไปที่รากลำต้นดอกใบ ส่วนเนื้อผลไม้ถือว่ามีโอกาสน้อยมาก เพราะการออกแบบชนิดสารต่างๆส่วนใหญ่จะหวังผลให้มีการซึมไปที่เปลือกหรือดอกเพื่อป้องกันแมลงสารจึงจะ มักจะตกค้างอยู่ในดอกใบและรากเท่านั้นเราลองฟังเสียงของ คุณหมอสุรโชคต่างวิวัฒน์ดูนะฮะ
อืม
นี่นะคือคุณหมอเมื่อวานนี้ก็อธิบายเมื่อคืนนี้เราก็ปล่อยเสียงให้ฟัง นะฮะ ว่า เออสารบางตัวเนี่ยค่าเราไม่ได้มีค่ามาตรฐานไว้
ครับ
สารบางตัวประเทศไทยไม่ได้กำหนดค่ามาตรฐานไว้ ฉะนั้นเนี่ยพอเราพบ ก็เลยคิดว่ากำหนดค่าให้มันน้อยสุดก่อนก็คือมันเลยออกมาที่ตัวเลข
เออ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี พี เอ็ม ใช่ไหมเอาน้อยสุดเข้าไว้ก่อนว่าห้ามมีการปนเปื้อนเลย
อืม อ่า
แบบนี้นะฮะแต่ว่าถามว่าการมีสารพวกนี้ปนเปื้อนนั้นทางคุณหมอยังบอกเลยว่ามันมองสองมิติถ้ามองมิติด้านกฎหมายผิดกฎหมาย
อืม
ถ้ามองมิติด้านความปลอดภัยคือล้างแล้วเอามากินได้ยังปลอดภัยอยู่นะฮะเอาลองฟังดูนะครับ
แล้วก็มีการตรวจนะครับตรวจด้วยทั้งการตรวจทาง เรียกว่า เบื้องต้นนะครับคัดกรองเบื้องต้นแล้วก็มีการดำเนินคดีกับผู้ที่นำเข้าในของที่มีสารตกค้างเกินเกณฑ์ที่เรากำหนดก็ต้องยืนยันครับว่ามาตรการต่างๆที่เราดำเนินการมาอยู่แล้วนะครับในการสกัดไม่ให้สินค้าที่มีสารตกค้างที่มีเกินมาตรฐานเนี่ยเข้ามาในประเทศ แล้วก็เมื่อเข้ามาในประเทศเราก็มีการดำเนินการสุ่มตรวจอีกนะครับในขณะเดียวกันในปีถัดไปเราก็มีการยกมาตรการในการที่ตรวจจำนวนที่เพิ่มขึ้นในแง่ของกฎหมายถ้าเกิดคนไหนเนี่ยใส่สารที่เช่นบางอันเป็นวัตถุอันตรายประเภทสี่ซึ่งเราแบนไปแล้วนะครับอันนี้ก็ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับส่วนอันที่เกินค่าจากที่เรากำหนดก็อันนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมาย นะครับอันนี้เราก็ดำเนินการก็อันนี้ก็ไปไปตรวจแล้วก็ดำเนินการไปมาตรการต่างๆหนึ่งเราตรวจมากขึ้นแต่เราก็จะดำเนินคดี ดำเนินการในเชิง active แล้วก็ ลุกมากขึ้นเช่นไปคุยว่าเขาสารใช้สารอะไรควรจะหลีกเลี่ยงสารอะไรนะครับรวมทั้งใน ปีนี้เรามีมาตรการอาจจะไปดูสถานที่หรือประเทศที่มีการนำส่งมากๆที่มีความเสี่ยงไปดูว่าเขาขั้นตอนการดำเนินการเขาเป็นอย่างไร แล้วก็อาจจะพูดคุยกับเขาเพื่อลดความเสี่ยงในการที่นำของที่ไม่ถูกมาตรฐานหรือมีสารตกค้างที่ผิดมาตรฐานเราไป
อืม
นี่แต่มันมีมันมีการตั้งข้อสังเกตไงว่าที่คุณหมอสุรโชคเลขาอย.ออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ย
เออ
เป็นเพราะว่าสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขออกมาพูดก่อนใช่ไหมล่ะ
อ่า
ใช่คุณสมศักดิ์ก็ออกมาพูดว่าโอ้อย่าไปตื่นตระหนกมากอะไรประมาณนี้
เออเออ
มันยังกินได้ เห็นไหมฮะ
อืม
คือบางคนไปฟังข้อมูลเพียงแค่นิดเดียวแล้วก็ตื่นตระหนกไปออกข่าวแล้วมันจะทำให้เกิดความเสียหายมันก็เลยคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
อืม
คุณหมอสุรโชคเลขาอย.ก็เลยต้องออกมาแถลงใช่ไหมล่ะ เมื่อวานนี้
อืม ก็ คุณสมศักดิ์พูดก็จริงฮะก็คือท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมล่ะท่านพูดก็จริงแต่ว่าท่านควรจะมีรายละเอียดให้ด้วยว่ามันยังกินได้เนี่ยต้องทำยังไง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะต้องทำยังไงกรรมวิธีในการแช่การล้างองุ่นไซมัสคัสแล้วก็องุ่นทั่วไปอ่ะ มันต้องทำยังไงนะครับองุ่นเนี่ยเป็นผลไม้ที่ต้องล้างต้องแช่มากกว่าผลไม้ชนิดอื่นเพราะว่าลักษณะของช่อเป็นพวงแล้วก็ซ่อนอยู่มีเม็ดอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่สามารถจะล้างเหมือนอย่างล้างส้มล้างมะม่วงล้างแอปเปิ้ลล้างอะไรชมพู่ได้ใช่ไหม
อืม
คุณสมศักดิ์ก็ คืออย่า อย่างานหยาบอ่ะ
อืม
เออก็ต้องบอกด้วยต้องแสดงถึงภูมิความรู้ในการบอกไปด้วยเพราะว่าสังคมตกใจมันต้องตกใจสิฮะ เพราะคุณเล่นเก็บไปตรวจยี่สิบสี่ตัวอย่างเจอยี่สิบสามตัวอย่าง ใช่ ใช่ไหมมันต้องมันต้องตกใจมันไม่ใช่บอกบอกเออไม่ต้องตกใจกินได้กินได้เอออย่าพูดอะไรที่มันแบบหยาบเกินไปนะ
อืม
แล้วเราเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอ่ะใช่ไหมฮะ ก็หน่วยงานที่เขาไปเก็บตรวจเขาไปสำรวจมาแล้วก็แยกแยะให้แล้วอ่ะว่ามันเจออะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วคุณยังจะมาบอกกินได้ได้ยังไงอ่ะ
อืม
เออยังยังจะมาบอกว่าไม่ต้องตกใจ เออคือเขาก็ไม่ได้ฟังคุณหรอก
นี่
คุณไปดูเนี่ยสภาพข้อเท็จจริง เออรถ ขายผลไม้แถวบ้านผมเนี่ยตอนนี้นะ อย่างภรรยาผมไปซื้อซื้อผลไม้อะไรก็ไม่รู้ก็บอกว่าเออพี่ ตอนนี้ซื้อ ซื้อครบสามร้อย เราแถมองุ่นไซมัสคัทให้หนึ่งแพ็ค
เหรอ
กลายไปเป็นของแถมแล้วนะ
โอ้
กลายไปเป็นของแถมแล้วนะ
เออ
ภรรยาผมยังบอกเลยขายไม่ได้ใช่ไหมใช่ขายไม่ได้เลยขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียว
อืม
ไอ้ที่เป็นแพ็คน่ะ
อืม
พี่ซื้อผลไม้อย่างอื่นเนี่ยครบสามร้อยผมแถมให้เลยหนึ่งแพ็ค ด้วย
ก็ขนาดในห้าง ที่เขาจัดกระเช้าผลไม้
อ่า
เขาต้องเอาองุ่นออกเลย จัดไปแล้วเนี่ย
ใช่
เอาคุณไปเห็นกระเช้ามีองุ่นเนี่ยคุณจะซื้อไหม
ใช่ก่อนหน้านี้ต้องมีองุ่นเลยนะ
ต้องมี
ต้องมีองุ่นเลยนะเพราะคือต้องบอกว่ารูปทรงของไซมัสคัสเนี่ยมันมันเปล่งมันน่ามันน่ากินแล้วมันดูแพง
อ่า ใช่
ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เอาออกฮะ มันมันส่งผลจริงๆมันส่งผลจริงๆ
นี่ นี่ความจริงแล้วเนี่ยเขาพาดพิงไปถึงวันที่แถลงข่าวครั้งแรกด้วยว่า
อืม
มันก็มีคนของอย.อยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ
ทำไมคุณไม่ท้วงตั้งแต่ตอนนั้นน่ะทำไมคุณไม่บอกรายละเอียดตั้งแต่ตอนนั้น แต่พอมันผ่านมาวันสองวันแล้วเนี่ย มันไม่ทันแล้ว
เออ เออทำงานตรงไปตรงมาฮะ ทำงานตรงไปตรงมาคือตอนนี้คุณมาแถลงรอบสองรอบสามมันไม่ทันแล้วจริงๆ
อืม
เขาเขาตกใจกันไปหมดรอบแรกแล้ว
ใช่
เขาไม่ฟังคุณแล้วฮะ คือคนที่จะแถลงอย่างอย.แถลงล่าสุดเนี่ยแหมคุณก็น่าจะคิดนะเออใครก็จะฟังคุณ ใช่ไหม คุณแถลงปุ๊บโอ้ทุกคนแบบจากที่เคยตกใจปุ๊บพอฟังใครนะคุณสุรโชคเลย
อืม
คุณหมอสุรโชคเลยเลขาเฮ้ยเอาละเอากลับไปกินกลับไปกินขนาดนั้นเลยเหรอคุณหมอปะโถเอ้ยคิดสิคิด คิดสิ ปะโถเป็นถึงเลขาธิการอย.อ่ะ วาจาคุณจะศักดิ์สิทธิ์ถึงขนาดที่แบบโอ้โหคุณจะสลายความตกใจหมดเลยเหรอ
อืมอืม
เป็นไปไม่ได้ มีแต่เสียรังวัดเสียเองอ่ะเพราะอย่างที่ธีระบอกแถลงรอบแรกก็มีคนของอย.อยู่ เออ แทนที่คุณจะบอกว่า เพื่อความแน่ใจนะ ไปอุดหนุนใครอยากกินองุ่นไชน์มัสแคทไปกินได้ไปซื้อได้
อืมอืม
ก็ไปแช่ซะแช่อะไรเบกกิ้งโซดา
อืม
ใช่ไหมผมยังรู้เลย ก็ไปคุณไปซื้อมาถ้าคุณอดไม่ได้จริงๆนะแบบ
อืม
ชอบองุ่นผมก็ชอบองุ่นนะนะก็ไปซื้อมาสิฮะ แล้วก่อนจะกินเนี่ยก็ไปแช่เบกกิ้งโซดาตักหนึ่งช้อนโต๊ะเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะใส่กับผสมน้ำผสมกับน้ำสะอาดหนึ่งลิตรแล้วก็แช่องุ่นลงไปนะถ้าคุณซื้อเยอะคุณก็น้ำสองลิตรก็เพิ่มเป็นสองช้อนโต๊ะ
อืม อืม
นอกจากเบกกิ้งโซดาไม่รู้จัก เอาผงเกลือก็ได้ ผงเกลือละลายน้ำ นะหนึ่งลิตรเหมือนกัน ใช่ไหมแต่ให้มันละลายนะถ้าเป็นผงเกลือนะ ให้ให้มันละลายน้ำเลยนะแล้วก็แช่ แช่เอ่อยี่สิบนาทีนะ ยี่สิบนาทีนะครับ หรือจะหรือยังมีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะบางคนบอกว่ายาสีฟัน บีบยาสีฟันหนึ่งนิ้ว
แล้ว
ยาสีฟันบีบผสมกับน้ำ
เออ
ผสมกับน้ำแล้วก็ให้มันละลายอะ ละลายอยู่ในน้ำแล้วก็แช่องุ่นเหมือนกันก็ใช้ได้
เออ ได้เหรอ
ใช่แต่มันจะแพงไงต้องหนึ่งนิ้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> คุณต้องบอกแบบนี้ ไม่ใช่คุณบอกว่าเออจะเดี๋ยวอะไรนะสำรวจใหม่อะไรอย่างนี้เหรอสำรวจซ้ำถูก ตอนนี้คุณสำรวจใหม่นะ คุณเปิดเผยผลสำรวจครั้งที่สองนี่นะคุณเชื่อไหมผมเดาเลยนะ ไม่เจอเท่าครั้งแรก
อืม
ผมเดาเลย ผมพูดดักคอไว้ก่อนเลยท่านเลขาธิการอย.อย่าหาผมดูถูกท่านนะ แต่ว่าคนเขาเชื่อรอบแรกกันไปหมดแล้ว คุณจะมาสำรวจซ้ำรอบสองเนี่ยเขาไม่เชื่อแล้ว
อืม
ผมจะบอกให้แม้ว่าคุณจะออกมาบอกเลยกับตาลปัตรเลยอ๋อมันไม่เจอถึงขนาดยี่สิบสามตัวอย่างแล้วตอนนี้เขาแก้ไขใหม่ละเจอเพียงแค่หนึ่งตัวอย่าง
อืม
ใครเขาจะเชื่อเขากินข้าวเขากินปลาเขาไม่ได้กินหญ้าสังคมทุกวันนี้ ปะโถเขามองไต่เขาก็ออกแล้ว แนะนำให้เขาชำระล้างให้มันสะอาดดีกว่า
อืม
อย่างนั้นดีกว่าเออ ท่านผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานมาจากพี่น้องชาวจังหวัดตรัง นะโอดครวญเรื่องของตั๋วเครื่องบินโดยสารแพงมากนะตรังกรุงเทพกรุงเทพตรังแพงมากจนทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะมีหลายคนนะสู้ราคาตั๋วไม่ไหวแล้วต้องไปซื้อตั๋วและขึ้นเครื่องที่ สนามบินนานาชาติกระบี่บ้าง ไปหาดใหญ่บ้าง
เออ
เออเขาไปซื้อตั๋วถึงนั่นนะเขาจะบินมากรุงเทพเขาไม่ได้บินจากตรังมากรุงเทพแล้วนะเขาต้องบินเขาต้องนั่งรถไปที่กระบี่เขาต้องนั่งรถไปหาดใหญ่ทำไมฮะเพราะว่าเป็นสนามบินนานาชาติไง แล้วก็มันมีหลายสายการบินให้เลือกหลายราคาไง
อืม
แต่ถ้าเกิดตรังเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เที่ยวนะฮะ
อืม
ไม่ไหวฮะอย่างคุณมานิตอินทองปานนักธุรกิจชาวจังหวัดตรังบอกว่าเดินทางด้วยเครื่องบินบ่อยมากล่าสุดไปพร้อมครอบครัวสี่คนยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาราคาตั๋วเที่ยวเดียวคนละ
นะครับ
สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท
เท่ากันเลย
ล่าสุดจองเพื่อจะเดินทางไปกรุงเทพ
กว่าพันกว่าบาทเรา
นะ ในวันอังคารนี้ยี่สิบเก้าตุลาคม
เหลือ
ราคาตั๋วเที่ยวเดียวท่านผู้ชมฮะเที่ยวเดียวนะขาไปขาเดียว
ส่วนใหญ่ก็
หัวละ
ตัว
สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท นะนี่มันจะเกือบ สี่พัน แล้ว และพบว่าราคาตั๋วโดยสารยังจะแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันนะครับ นับจากวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเป็นต้นไปเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นไฮซีซั่นใช่ไหม
อืม
นะโอ้โหทำไมมันแพงขนาดนี้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นสัญญาณของราคาตั๋วเครื่องบินซึ่งจะแพงไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า เนื่องจากเป็นช่วงไฮซีซั่นและมีหลายเทศกาล ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางกันเป็นจำนวนมากนะฮะนี่ครับ
ค่าตั๋วก็ตก สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนี่นะ ใช่ครับแล้วก็อย่างพรุ่งนี้ก็ตกไปที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาท นี่ก็คือเที่ยวเดียว นะครับ เพราะว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนมกราคม ตั๋วเครื่องบินของจังหวัดตรังจะแพงขึ้นเรื่อยๆครับแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งเข้าในช่วงของหน้า ไฮซีซั่นนะครับ แล้วก็เทศกาลมันจะเยอะนะครับ หลังจากนี้เทศกาลจะเยอะการเดินทางของ นักท่องเที่ยวของคนในจังหวัดตรังจังหวัดใกล้เคียงก็เยอะนะครับ อย่างสตูลอย่างพัทลุงก็มาขึ้นเครื่องบินที่ตรังก็ก็เยอะนะครับก็เยอะเจอบ่อยมากนะครับ แล้วก็ยังมีรถตู้เห็นไหมครับรถตู้จากพัทลุงมาตรังมาสนามบินโดยเฉพาะเลย นะครับ ก็เยอะแต่ว่ากลายเป็นว่าคนตรังก็ต้องไปขึ้นที่กระบี่หนีจากความแพงของตั๋วนะครับ ก็ไปขึ้นที่กระบี่เพราะกระบี่มันเป็นเครื่องบิน สนามบินนานาชาตินะครับ สายการบินก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็การออกของเครื่องบินก็จะมีทุกหนึ่งชั่วโมง นะครับ อย่างผมบางครั้งนะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงโดยการไปขึ้นเครื่องที่กระบี่นะครับเอารถไปจอดไว้ที่สนามบินกระบี่นะครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องจากกระบี่ไปก็ ถูกกว่าของตรังก็เท่าตัว
นี่ครับคุณมานิตบอกนะฮะตอนนี้นะฮะโอ้โหคนแบบ เออไม่บินจากจังหวัดตรังอะทั้งทั้งที่ตรังมีสนามบินเขานั่งรถตู้ไปกระบี่เขานั่งรถตู้ไปหาดใหญ่
แล้วไปขึ้นเครื่องที่นู่น
ไปบินจากที่นั่นเพราะมันมีให้เลือก
ซึ่งถูกกว่า
มันมีให้เลือกเยอะ มันเป็นสนามบินนานาชาติไง
อ๋อ เออ
แต่ที่ตรังมีน้อยอย่าให้ต้องเอ่ยนะว่าสายการบินไหนที่แพงอย่างที่คุณมานิตบอกอย่าต้องให้แฉนะนะ มันแพงจริงๆ เกือบ สี่พัน หัวเดียวและขาเดียวนะ ไปกลับเกือบหมื่นน่ะ
แค่แค่บินต่างจังหวัดในประเทศนะไปกลับเกือบหมื่นนี่มันแพงมากนะ
เฮ้ย เออ อันนี้ต้องเอ่อ ให้เครดิตกับท่านชวนหลีกภัยด้วย คุณชวนหลีกภัยเนี่ยพูดเรื่องนี้เป็นคนแรกนะ
เรื่องตั๋วแพง
เรื่องตั๋วแพง คุณชวนหลีกภัยอดีตสสจังหวัดตรังนี่แหละฮะ พูดเรื่องนี้เป็นคนแรกแล้วก็พูดมาผมว่า สองสาม ปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยรัฐบาลเก่านะ เพราะว่าพี่น้องชาวจังหวัดตรังเนี่ยอดรนทนไม่ไหว ต้องไปบอกกับนายหัวชวนว่าพูดหน่อยเถอะ คุณชวนก็พูดแล้วแต่ก็ยังแพงอยู่ฮะ
อืมอืม
นี่ไม่เห็นหัวกันเลยอ่ะเห็นไหม เออรัฐมนตรีคมนาคมคุณสุริยะช่วยหน่อยฮะ ช่วยหน่อย อย่ามุ่งแต่รถไฟฟ้ายี่สิบบาท ช่วยหน่อยอย่ามุ่งแต่ถนนพระรามสอง อันนี้มันมันไม่ไหวแล้วนะฮะ
เอาเอา เอาตั๋วเครื่องบินด้วย
เอาตั๋วเครื่องบินด้วยฮะพี่สุริยะท่านทำได้อยู่แล้วผมเชื่อ ตอนนี้ท่านทำเลยและคนจะรักท่าน คนจังหวัดตรังและอีกหลายๆที่จะรักท่านถ้าเกิดท่านเคลียร์เรื่องนี้นะ
ใช่
โอ้โหอย่าเห็นแบบอ๋อช่วงนี้ไฮซีซั่นเอาละช่วงเวลาของการนะรีดเลือดจากปูแล้วนะ
เออ คือถ้าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ย ตั๋วเครื่องบินมันต้อง
ถูกต้อง
ราคาถูกกว่านี้นะ
ใช่
ไม่งั้นเนี่ยจะจะไปเที่ยวภาคใต้สักทีจะไปตรังไปเลยโอ้โหตั๋วแพงเหลือเกินไม่ไปเลยดีกว่า
ใช่
ใช่ไหม
บางคนก็บอกนั่งรถไฟแล้วนะ นั่งรถไฟแล้วอะ
โอ้คือนั่งรถไฟก็ก็ถูกอะแต่มันเสียเวลา
ใช่
ใช่ไหมสมมติคนหยุดหยุด สามสี่ วันนะคุณนั่งรถไฟไปใต้เนี่ยไหวไหม
เออ
โอ้โห คุณจะเหลือวันเที่ยวกี่วัน
ไปกลับหักไปวันหนึ่งอะ
<laughs>
นี่นั่งรถไฟแล้วฮะเดี๋ยวนี้นะครับ เออมันแพงจริงๆนะฮะผมอยากให้บรรดาสายการบินทั้งหลายนะโดยเฉพาะพวก
อืม
low cost เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ low cost เลยนะ พวก low cost เนี่ยตัวดีนะ จริงๆนะผมอยากจะให้อะไรนะ ผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยนึกถึงตอนโควิด ตอนโควิด พวกคุณแทบตาย บางคนเนี่ยออกไปจากการเป็นแอร์โฮสเตสออกไปจากการเป็นนักบินแล้วไม่ได้กลับ
ออก ออกจากสารบบเลย
ออกมาจากออกไปจากสารบบแล้วไม่ได้กลับมาเลยนะ
ใช่
ตอนนั้นน่ะ เออสังคมก็เห็นใจท่านนะ
อืม
เห็นใจนะสงสารนะฮะ
อืม
ท่านจะทำอะไรออกมาเนี่ยก็อุดหนุนเห็นไหม
อืม
เออตอนนี้เนี่ยมันช่วงเวลาที่กลับมาทุกอย่างเหมือนเดิมเนี่ยก็ให้คิดถึงวันนั้นนะวันที่สังคมไทยมีน้ำใจให้ท่านนะ โหตอนนี้อย่าได้แบบ อย่าได้อย่าให้มันลดลาวาศอกลงมาบ้างเถอะ
อืม
ขาไปขาเดียวเนี่ยเกือบ สี่พัน เนี่ยมันเกินไป มันเกินไปจริงๆนะฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ